สวัสดีครับ หลังจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมได้แนะนำคร่าวๆไปแล้วเนาะว่าเราจะทำเป็นแบบนี้กันนะครับ ก็ใครที่มี Elementor Pro ฟรีอยู่ก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันจะอาจอาจจะตัดความสามารถบางส่วนออกไปเนาะเพราะว่ามันผสมในส่วนของตัว Pro นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัว Pop Up นะ จะเป็นตัว Pro นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็ปรับแต่งได้เยอะเนาะอ่ะมาดูกันนะ อันนี้เป็นนามบัตรออนไลน์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้อ๋อของพี่เขาก็ทำนะ ของพี่กุ้งก็ทำนะครับ นี่นามบัตรแบบเดิมนะครับ แบบเป็นแบบกระดาษนะครับ ออกแบบให้ด้วยปริ้นให้ด้วยนะครับโหตัดเรียบร้อยนะ มีอะไรบ้าง โอ้ป้ายนี้ก็มีนะครับโอ้ทำป้ายหลายอย่างนะอ๋อเข้าเรื่องครับ เข้าเรื่อง เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนเนาะในกรณีถ้าเราต้องการทำแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอันที่ผมทำให้ดูเลยนะ ก็คือหน้านี้นะครับ เป็น Edit with Elementor ให้ดูนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็ความกว้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือในกรณีที่เราเปิดขึ้นมาอันแรกเลยนะครับ เราต้องมาทำการ setting ก่อนนะ ให้เป็น elementor ตัว Canvas นะครับ แบบนี้นะ ที่เซตเป็น Canvas ก็คือในส่วนอื่นๆก็จะหายไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น header footer อะไรพวกนี้จะหายไปหมดเลย เป็นหน้าว่างๆนะครับ ให้เราใช้งานเนาะ เป็น Canvas แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ในส่วนของตัว section ตรงนี้นะครับ เราก็กำหนดความกว้างไว้ที่ ห้าร้อยสี่สิบ นะ อันนี้ผมไปดูของต่างประเทศเขาทำมา ก็เอ้ยน่าสนใจดีนะครับ ก็เลยเอามาทำแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยเนาะ แล้วก็ทำให้ดูเนาะ ตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของเอ่อความกว้างนะครับ เขาก็ปรับเป็นแค่ ห้าร้อยสี่สิบ เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวความสูงนะครับ ก็เป็น minimum height นะครับ แต่ว่าปรับให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เลือกตรงนี้นะครับ width height นะ แล้วก็ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับตั้งค่าตามผมได้เลยนะ ใครที่แบบว่าใช้งานอยู่แต่ว่าทำไม่ทันนะครับ ก็กดหยุดวิดีโอแล้วก็กดทำตามได้นะ หรือ หรือเดี๋ยวผมจะทำเป็น จะมีตัว template ครับ ตรงว่าตรงนี้ save เป็น template ไว้แล้วนะ ก็ดาวน์โหลดเอาไปใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ใส่ภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ภาพตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น section เหมือนกันนะ เราก็เอาข้อมูลเข้ามาวางนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว background นะครับ ที่ผมใส่ภาพไปเนาะ ก็คือภาพขนาด ห้าร้อยสี่สิบคูณสามร้อย นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ Canva ทำได้เลยนะ ทำได้เลย เพราะว่ามันก็ฟรีอยู่แล้วนะครับ แบบแต่งได้เลยนะ แต่ว่าของผมเป็น Canva Pro นะครับ ก็จะตัดพวกพื้นหลังออกไปได้ง่ายนะครับ ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ ไม่ค่อยได้จับ Photoshop แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแต่ละอันเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Icon List นะครับ ถ้าเป็น Icon List เนี่ยก็จะ Icon List ตรงนี้ Pro ปิดไปก่อนนะครับ Icon List ก็จะมีนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถลากมาวางแบบนี้ได้เลยนะ Icon List เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับแต่งพวกในส่วนของตัวไอคอนได้นะครับ แล้วก็ปรับแต่งในส่วนของตัวลิงก์ได้นะ ดังนั้นเนี่ยของผมเนี่ยก็ทำการแต่งในส่วนของตัวไอคอนนะครับ นี่ปรับไอคอนก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็หาไอคอนที่เราต้องการไปเลยนะครับ นี่ กดใส่เข้าไปนะครับเขาก็จะเปลี่ยนให้แหละนะครับ นี่แบบนี้เนาะแล้วก็สามารถปรับแต่งในส่วนของตัวบทความจากตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะเปลี่ยนให้เนาะแล้วก็เราสามารถใส่ลิงก์ได้นะครับ อันนี้ของผมก็ใส่ลิงก์ไปเนาะ online course ครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่ไปเจอลูกค้านะครับ หรือว่าไปเจอคนอื่นเนี่ยก็สามารถให้เขาสแกนแล้วเขาก็เข้าในส่วนของตัวหน้านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรืออีกอันนึงที่ผมทำ เอ่อก็สแกนแล้วเข้าไปในส่วนของตัว ไลน์ แอดตรงนี้ก็ได้เราก็ไปโปรโมทอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าไป contact ในนั้นอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะแล้วนอกจากนี้นะครับก็พอปรับไปนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปดูในส่วนของตัวสไตล์เนาะในกรณีที่เราแบบว่าต้องการให้สีเขาเป็นสีอื่นนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวไอคอนนะครับ ตรงนี้นะเขาเป็นสีฟ้าอยู่ใช่ไหมถ้าอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็มาที่ Color ตรงนี้นะครับ สามารถลากได้เลยนะครับ หรือว่าไปดูในส่วนของตัว Custom ปรับแบบนี้ก็ได้นะ Custom คืออันที่เราปรับไว้ตอนแรกนะครับ ในกรณีที่ต้องการคุมโทนเว็บของเรานะ อันนี้สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูเป็นอันเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Text ธรรมดานะครับ เป็น Text Editor ธรรมดานะ อยู่ตรงนี้ นะครับ Text Editor นะ ลากมาวางนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถใส่ข้อมูลใส่ภาพเข้าไปได้นะ เออ ใส่ Text เข้าไปได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวสีตัวอักษรได้นะครับ เช่นต้องการสีแดงแปรส ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนในส่วนของตัว typography นะ typography ก็เป็นพวกฟอนต์นะครับ นี่ฟอนต์นะครับ ตรงนี้เป็น Roboto อยู่เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากได้นะครับ เราอยากได้เป็นแบบอื่นนะครับ ก็ลองเลือกเล่นดูนะครับนี่ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยเนาะ สามารถทำได้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ อันนี้มา demo ให้ดูเฉยๆนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องการทำนะครับ ผมมีตัวดาวน์โหลดเป็น template ไปให้แล้วนะครับ ก็คือเอาไป Import เข้าได้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นความสามารถของตัว Pro นะครับ เป็น Media Carousel ที่เป็น Media Carousel นะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูแบบนี้นะ ขนาดภาพนะครับ ผมเปิดให้ดูได้เลยนะนี่ขนาดภาพก็เป็นอ๋อของผมไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบคูณสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ขนาดภาพตามนี้ ทำใน Canva เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้ภาพเนี่ยก็ไม่ต้อง ขนาดใหญ่มากก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็เอามาทำเล็กๆเนาะแบบนี้นะครับ อ๋อแล้วก็อีกอันนึงในกรณีถ้าสมมติว่าเข้าไปเปิดดูในมือถือนะครับ เดี๋ยวผมเปิดในมือถือให้ดูนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็สามารถลากดูได้นะ พวกนี้ก็จะใส่เป็นถ้าไม่ใส่เป็นสไลด์แบบนี้นะ ก็สามารถใส่เป็นสองแถวได้นะซ้ายขวานะครับ เป็นภาพได้เนาะแล้วก็ให้ลิงก์ไปที่ต่างๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ากดดูในมือถือแล้วเนี่ย มันจะมีความพิเศษตรงถ้าใครใช้โปรก็จะสามารถทำ pop-up แบบนี้ได้ นะใช้งานง่ายนะครับ อยากใส่อะไรเพิ่มก็ใส่เพิ่มได้เลยนะ แล้วก็ดูน่าสนใจกว่ารูปแบบเดิมๆนะครับ หรือว่าบางทีแบบอยากให้เข้าเว็บ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้จะยังไงนะครับ ในกรณีที่เป็นถ้าสมมุติว่า เป็นบริษัทนะ ก็อันนี้เป็นพนักงานหนึ่งคนเนาะ แล้วก็มีผลงานนั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าในกรณีเป็นเซลล์นะ อาจจะเป็น เซลล์ขายรถอันนึง เซลล์ขายเครื่องมืออันนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถใส่พวกแคตตาล็อกอะไรพวกนี้ไปได้เลย เพราะว่าพอเวลาที่เราปรับเปลี่ยนแล้วนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปหมดเลยเนาะ หรือว่าจะแยกเป็นกลุ่ม แต่ละคนอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ พวกนี้นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าในกรณีอันเนี้ยเป็น Pro นะครับ ก็จะพอ import เข้ามาปุ๊บมันจะเข้าไปเลยเนาะ เป็น Media Carousel เข้ามาได้เลยนะ ตรงไหนนะ Media Carousel น่าจะอยู่ใน Pro นะครับ Media นี่ Media Carousel นะครับ ก็คือลากมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตัว Pro นะครับ เราก็ใช้ตัวฟรีได้นะ ตัวฟรีเราก็อาจจะ ใส่เป็น inner section แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมเปิดให้ดูนะ เป็น inner section นะครับ แล้วก็ใส่รูปซ้ายขวา แล้วก็กดลิงก์ไปแบบนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว social icon นะครับ social icon ก็คือของ Free Basic ใช้ได้นะ social icon นี่นะครับ social icon ก็ลากมาแปะ ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมกด edit ให้ดูนะ เนี่ยก็เลือกได้ social icon เราจะใส่อะไร ไอคอนอะไรนะครับ ไปที่ไหนนะครับ ก็คือเข้ามาเหมือนเป็นหน้าเพจหน้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็น sale เป็น sales page เหมือนของบริษัทก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ โอเค ต่อไปนะครับ ในกรณีที่เป็นปุ่มแบบนี้เนาะ หรือว่าเราจะใส่ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำการสแกนเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ เดี๋ยวผม ตรงนี้เราไม่ได้แก้อะไรเนาะ ก็ กดออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของตัว Pop up ให้ดูเนาะ ว่า Pop up ทำยังไงบ้างนะ ถ้าเป็นในส่วนของตัว Pop up นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Template เนาะ แล้วก็ไปที่ Pop up นะครับ อันนี้จะเป็น Elementor Pro นะ ใครไม่ได้ใช้ Pro ก็ สามารถเอาใส่สแกนไว้ในหน้าหน้าเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะ เนี่ยจะเป็น Name Card Share เห็นไหมครับ พอ Edit with Elementor นะครับ แบบนี้ ที่พูดเป็นคร่าวๆ เพราะว่าเอาไปทำเองได้นะครับ ดูแล้วก็ผมเตรียมตัวในส่วนของตัว เอ่อ เทมเพลตไว้ให้แล้วนะ นี่ตรงนี้นะครับ เนี่ย share contact นะครับ ตรงนี้ก็เป็น text ธรรมดานะครับ เป็น heading นะ เนี่ยเห็นไหมครับ แบบนี้เลยเนาะ delete นะครับ นี่ก็เป็น title นะครับ เนี่ย share contact เห็นไหมครับ ในกรณีถ้าเรา ต้องการใส่ในส่วนของตัวไอไอเอ่อ คิว อาร์ code หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็อาจจะใส่ในส่วนของ inner section ไปนะครับ แบบนี้เนาะ ซ้ายขวาเนาะ แล้วก็ลากมาแบบนี้ ก็ได้นะครับ Copy Paste เนี่ยใส่ Contact แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามือถือสแกนได้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้แล้วแต่เราเนาะว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ในใน เอ่อ คิว อาร์ code เนี่ยก็สามารถระบุได้อีกนะครับ เช่น ไปไลน์นะจ๊ะ ไปหน้าเพจนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่เราต้องการแชร์แล้วให้ลูกค้าเปิดเข้ามาดูนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกสแกนอันไหนเนาะ อย่างนี้ของผมก็ให้เลือกไปที่หน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บ หรือว่าจะให้ไปที่ ไลน์ ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวประกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Share Button นะ Share Button นี่รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของตัว Pro นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ใช่ครับ จะเป็นในส่วนของตัว Pro แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการใส่นะครับ แล้วเราไม่มีแบบนี้นะครับ ก็ใส่อันอื่นได้นะ แล้วก็ให้เขากดลิงก์ไปอ้อแต่อันนี้เป็นเป็น Pop up นะครับอ้ออีกอันนึงนะครับ ในกรณีที่ทำ Pop up ขึ้นมาแล้วให้เขาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ก็คือคลิกรูป Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Vertical นะครับ ก็เลือกให้เขาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ถ้าเขาไม่งั้นเขาจะอยู่ตรงกลางนะครับ หรือว่าเขาก็อัดขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้เราสามารถกำหนดได้นะ ตัวโปรเนี่ยปรับได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Animation นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว Entrance นะครับ ก็คือเข้าเนาะกับออกนะครับ ก็คือ Fade up กับ Fade down อะไรพวกนี้เราสามารถกำหนดได้ทุกอย่างนะครับนี่ตรงนี้นะนี่แล้วกดอัปเดตไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่กำหนดนะครับว่าให้ขึ้นหน้านั้นหน้านี้นะครับ ก็แค่กด Save and Close ไป เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนี่ exit to dashboard ก็เรียบร้อยนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าต้องการทำนะครับ ในส่วนของตัวนามบัตรแบบนี้นะครับ ผมแนะนำมันง่ายดีนะครับ แล้วก็ของผมเองเนี่ยผมก็ใช้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเราสามารถเพิ่มในส่วนของตัวเนื้อหาได้เนาะแล้วก็เพิ่มของงานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คือทำถ้าซื้อ Elementor มา หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วถ้าทำเป็นแบบนี้นะครับ มันก็เป็นหน้าๆเนาะถ้าเป็นหน้าๆเนี่ยก็สามารถใส่ได้ไม่จำกัดครับ ใส่ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย อะไรเงี้ยได้เลยนะ ของแต่ละคนได้เลยนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเป็นบริษัทนะครับ แล้วต้องการทำเนาะ และจะตั้งชื่อ name card ว่ายังไงนะครับ ก็อาจจะใส่เป็นเบอร์โทรคนนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเผื่อในกรณีบางทีเซลล์เราลืมเนาะ เราก็บอกว่าใส่มาเป็นชื่อเว็บนะ โอเคดี ดอท คอม เสร็จแล้วก็ slash เป็นเบอร์โทรศัพท์ตัวเองนะครับ ก็จะเข้าหน้านี้ได้ ก็ทำได้ง่ายเลยนะครับ โอเค โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครในต้องการทำในส่วนของตัวนามบัตรนะ อันนี้ผมก็เปิดให้ดูแล้วนะครับ ลองค่อยๆไล่ทำตามดูนะครับ ก็สามารถทำได้เนาะ โอเค วิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ